วิวจากชั้น 30 Tomamu สกีรีสอร์ทตึกที่เราพักเป็น tower นะคะ ข้างๆก็จะมีนู่นอีก ริโซน่า ที่นี่เขามีคลื่นเทียมด้วยนะคะ ดูสิ ก็จะมีน้ำส้ม อันนี้เป็นโกโก้นะคะ ก็มี ชา กาแฟ ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ขึ้นรถไฟวันแรกของปีก็เจอรถไฟมาช้าเลยค่ะ ช้าไปประมาณ1ชั่วโมง ขึ้นรถไฟมาแล้ว ก็อย่างนี้เลยค่ะ โล่งๆแบบนี้ เพราะคนญี่ปุ่นเขาฉลองกันกับครอบครัวอยู่ที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story วันนี้เป็นวันที่1มกราคมปี 2565 นะคะ ปีนี้เราจะมาเปิดคลิปแรกกันกับคลิป Tomamu สกีรีสอร์ทนะคะ ตอนนี้เราได้เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะคะ เห็นโรงแรมแวบๆนะคะ เข้ามาถึงแล้วค่ะ Hoshino resort Tomamu ช่วงที่เรามาถึงเป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะคะ แต่เราต้องรอสมาชิก อีกกรุ๊ปหนึ่งนะคะ ที่ยังเดินทางมาไม่ถึง ตอนนี้เราเลยว่าจะไปนั่งรอบริเวณ drink bar นะคะ ซึ่งเขาจะมีบริการเครื่องดื่มฟรีนะคะ ตรงนี้ เราก็จะมา โซน welcome drink นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้ำส้ม อันนี้เป็นโกโก้นะคะ ก็มี ชา กาแฟ ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็มี เจ้าหน้าที่เขาคอยบริการอยู่นะคะ ในจุดนี้ คนที่พักที่นี่นะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการตรงนี้ได้ค่ะ นะคะ ตึกที่เราจะไปพักค่ะ ตรง tower นี้นะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ห้องพักของเราอยู่ชั้นที่ 30 นะคะ ห้อง 3015 เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันนะคะ ว่าห้องของเราเป็นห้องแบบไหน จะได้ห้องวิวฝั่งลานสกีไหม ไปดูกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงห้องแล้วนะคะ ห้องเราอยู่ชั้นอะไรนะ ห้องเราอยู่ชั้น 30 ใช่ปะ
3015
ชั้น 30 นะคะ วิวหน้าต่างตรงห้องนะคะ เป็นแบบนี้เลย ส่วนห้องเรา ตอนแรกมาห้องมันสวยนะคะ ตอนนี้อาจจะรกๆหน่อย เต็มไปด้วยข้าวของ เฟยจังทำอะไรครับ
กระจายของค่ะ
กระจายของ ไม่ได้เก็บของนะฟังดีๆกระจายของดูค่ะเต็มที่นอน
กระจาย
อันนี้เสบียงเรา
หรือว่าเราจะกินต้มมาม่า
กินอะไรก็ได้เนี่ยห้องเรามี4เตียงนะคะก็คือจะแบ่งเป็น2ฟาก ฟากนี้
ถ้าออกไปข้างนอกน้องสด เดี๋ยวหนูไม่ได้ใส่
พี่นะสองชั้นเลย
ห้องนี้4เตียงแล้วก็ห้องน้ำมี2ห้องนะคะ นี่ แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนั้นอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องสวยไหมครับ
สวยฮะ
สวยค่ะอันนี้ มาเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
บรรยากาศดีมาก
ตอนนี้คือหิมะมันตกนะคะก็จะมองไม่เห็นวิวข้างนอกชัดเท่าไหร่นะคะดูค่ะ วิวจากชั้น30 Tomamu สกี รีสอร์ทตึกที่เราพักเป็น tower นะคะ ข้างๆก็จะมีนู่นอีก ริโซนา เดี๋ยวเราจะพามาดู ห้องอื่นกันบ้างนะคะห้องนี้จะมี2เตียงนี่ก็จะมี ห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะ วิวก็คล้ายๆกันเลย นี่เขาจะแบ่งโซนห้องนอนนะคะเป็นอยู่อีกฟากหนึ่งอันนี้ เนี่ยดีงามมากค่ะห้องไหนเปิดไฟตรงไหนเนี่ย มืดตื้อ
ก็หาค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไม่มีนี่อ๋อมันมีไฟแต่หัวเตียงอันเนี้ย หรือเปล่า นะคะ Max นี่ค่ะห้องนี้จะมี2เตียงนะคะก็จะลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนห้องน้ำมีอยู่ ห้องเดียวใช่ไหมห้องน้ำนี้จะมีห้องเดียวนะคะ ห้องน้ำสวยงามค่ะ มีแต่ห้องน้ำห้องนี้สวยกว่า <laughs> ห้องบุ๋มนะคะอันนี้ก็คือจะดูแบบใหม่ๆหน่อย อ่างล้างหน้าก็ใหญ่นะคะ ก็มีโอฟุโรให้ด้วย ส่วนแชมพู ครีมอาบน้ำแล้วก็ conditioner นะคะครีมนวดผมเนี่ยเขาใช้ของ DSC นะคะที่นี่ ก็โอเคเลย
ก็ยังบอกหูเลย
อันนี้ก็เป็นห้องแบบอะไรตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าให้ โอเคนะคะห้องสวยค่ะแล้วก็วิวก็ดีมาก นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ ไปออนเซ็นกันนะคะ สมาชิก เห็นไหมไม่เห็นใครสักคนมืดตื้อ คนอยากเล่น
プールご利用になる方使ってください。扉に差しプールの下ですね。
นี่ พื้นเดียวสิอันนี้กับนี่ล็อกเกอร์ ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้เตรียมชุดมาเนี่ยเขาก็มีให้เช่านะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ สระก็จะอยู่ในร่มแบบนี้นะคะ กว้างใหญ่มาก เอาไปจ่ายนู่นเหรอ นี่ ตอนนี้เราเลือกได้ละ อ๋ออันนี้เป็นเช่าใช่ปะ
เจ๊เนี่ยเช่าเลยเนี่ยตีถึงเนี่ย
โอ้ย วิธีใช้ตู้ล็อกเกอร์นะคะก็ให้เราเสียบบัตรที่ ตรงนี้ที่จริงเขาไว้เขียนชื่อนะคะแต่เราจำเลขเอา ใส่บัตรไปแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ให้เราใส่รหัส ที่เราตั้งเองนะคะเสร็จแล้วก็กดตัวสีฟ้านี่ค่ะ นี่มันก็จะขึ้นว่าล็อกนะคะ ถ้าเราไม่ใส่รหัสแล้วเปิดนะคะมันจะเปิดไม่ได้เห็นไหม ทีนี้เราจะมาเปิดกันนะคะ ใส่รหัสที่เราใส่ไปเมื่อกี้ค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็ เปิดได้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปในสระนะคะเขาจะมี น้ำยาฆ่าเชื้อให้เราเดินผ่านก่อนนะคะ เสร็จแล้วมัน ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ ไปสิ ไป อันนี้จะไปตีข้าวใช่ปะ
อุ้ยเซ็กซี่
สามสาวสามสาวจะไป โชว์หุ่น ที่ออนเซ็นกัน บางกลุ่มก็ลงสระนะคะนี่สามสาวไปออนเซ็นกันค่ะ ตอนนี้เราได้เข้ามาบริเวณสระน้ำนะคะ บรรยากาศก็คือด้านหลังบุมเลยนะคะนี่ ให้ดูนะคะ โน ขแมวพุงค่ะ
ถ้าเช่าต้องมีอันนี้คะ
อ๋อคือถ้าเราเช่ามาแล้วคือต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะสามารถเปลี่ยนได้
เรื่อยๆเลย
เอานั่นค่ะเอาหงค่ะ ที่นี่เขามีคลื่นเทียมด้วยนะคะ ดูสิ หลังจากที่เราลงแช่ออนเซ็นแล้วก็เล่นน้ำที่สระกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังเดินทางกลับห้องพักนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำโรงแรมแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นคลิปหัดเล่นสกีค่ะตามไปดูกันนะคะว่าบุ๋มหัดเล่นสกีครั้งแรกจะเป็นยังไงบ้างจะสำเร็จหรือว่าจะแป๊กนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้เหมือนเดิมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Hokkaido Story ของบุ๋มด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ ตอนขากลับนะคะหิมะตกเยอะมาก ดูค่ะ